นะคะเป็นภาษาสวีเดนค่ะ ตอนนี้เกลก็กำลังคั้นขี้ละ <laughs> คั้นคั้นอันชันเลยพูดผิด
เดี๋ยวคนก็ไม่ดูหรอกอี
ฉันจะไปเก็บพริกก่อน
ไปเก็บเร็วๆเขาจะเก็บจริงเหรอ
เก็บจริง
เฮ้ยอย่าเก็บมา
ทุก เก็บกันนะคะ นี่นะคะได้แล้วนะคะ อยู่ในกำมือใช่ไหมอ่ะเก็บด้วยนะ
เธอเธอเธอไปเก็บอันนี้ให้หน่อยนะ
ได้
เธอเก็บพรุ่งนี้เก็บจริงๆเลยนะ
โอเค
เก็บจริงได้
ทุกคนเราจะมาอุ้ยนี่ไง
เก็บข้างเราก็มีนะข้างเรามี
เกษตรนะคะ อันนี้เป็นเกษตรเอามาใส่นะ เอาลูกเอา
เอามาเยอะๆค่ะมันต้องการเยอะๆ
รู้แล้วค่ะ
ทำไมให้คนไปเก็บข้างนอกต่อดิ
คันอยู่โอ้ย
ข้างๆเรา ยุงกัด
อ่า ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเก็บกัน เอาเยอะๆนะแป๊บนึงแป๊บนึงเกาขาอยู่ เอาเยอะๆเลยนะ
อืมพี่หานี่คือสีทุกคนได้น้ำประมาณนี้แล้วแล้วก็ดูดซึม
นี่ทุกคนตอนนี้เราได้เยอะแล้วนะคะ อ่ะ ผ่านไปหนึ่งนาทีได้เยอะแล้วค่ะ
หมักทุกคนต่อไปเราก็จะมาหมักมะขามเอาไว้แล้วก็เก็บน้ำนะคะหมักไว้
อ่ะมึงมึงได้แล้วมึงได้เยอะนะ
อืม
คือเยอะมากตอนเนี้ย
ตรงไหน
เยอะ เยอะ
อืมเยอะเลย
เออเยอะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่โอ้ย
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะ ใช่ไหมคะ
อะไร
ไม่มีอะไรใช่ไหมเมื่อกี้
มีอะไรไม่มีอะไรเราก็เราเราก็กำลังทำของอยู่ทุกคนเราจะมาแต่งหน้าให้ลูกค้าท่านนี้นะคะดื้อมาก
เออคันอะ
ช่วยฉันทำหน่อยสิคะ
ก็ช่วย
โอ้มันคือสากสาแท้ให้จังสีก็ได้
เอาไอ้จัดโทรศัพท์เข้าเครื่อง
ทุกคนแล้วเราก็จะไปทำอย่างอื่นต่อ
มาค่ะ เกษตรเหรอ
อืมอุ้ยเหี้ยตายตายอีสัตว์
เอามะขามได้ไหม
ไม่หมักอยู่มะขามหมักอยู่เธอแล้วก็บอกอยู่ว่ามะขามหมักอุ้ยสัตว์สัตว์สัตว์นี่น้ำ
น้ำ
น้ำรั่ว
ใช่น้ำรั่วค่ะ
ก็
โอ้โอ
แล้วเราก็เอาไปหมักกับเฮ้ยสไลด์ลงมาเลยอ่ะแล้วเราก็เอาไปหมักกับอันนี้เป็นเพื่อนกันนะฮะแล้วก็อันนี้ลงไป
อีแรง
แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยนะคะเราก็จะคลุกคลุกคลุก
อ่ะ ดูฝีมือมันทำนะคะ
ทุกคนต่อไปเราก็จะไปเอาถ้วยนะคะมาล้างค่ะถ้วยมาล้างนะคะ
นี่นะคะตอนนี้กำลังหมักอยู่นะคะตอนนี้
แล้วเราก็
อีนี่กำลังกำลังล้างจานอยู่นะอ่ะ